ก็สวัสดีครับอยู่ในช่อง TYT หนีเที่ยวครับกับผมคนเดิมครับพ่อไก่นะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปเดินทางของผมเองนะครับผมรวมระยะทางทั้งหมด 1,710 กิโลเมตรนะครับผมกับค่าใช้จ่ายนะครับประมาณ 3,000 กว่าบาทเองทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบแนวการท่องเที่ยวแบบมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ลองชมคลิปของผมนะครับเพื่อเป็น guideline ในการเดินทางได้นะครับผมครับในวัย 47 ปีนะครับผมเดี๋ยวไปสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับผมมีทั้งหมด 6 ตอนนะครับรับชมกันได้สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับทุกคนมีที่สวยๆเยอะแยะมากมายเลยทุกคนอาจจะเป็นการไลน์ให้กับทุกๆคนได้นะครับตามผมไปเลยครับผมขอบคุณมากเลย ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคนอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของการขี่เที่ยวจังหวัดน่านของผมนะครับผมคลิปนี้ผมได้ไปพักนะครับผมที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับผมไปพักอยู่ที่ลานกางเต็นท์ผาชูนะครับผมที่นั่นค่อนข้างเงียบนะครับสำหรับใครต้องการความสงบนะครับเลยจากลานกางเต็นท์ดอยเสมอดาวเข้ามาที่นอนที่ผาชูก็ได้เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างเงียบนะครับผมแล้วบรรยากาศของลานกางเต็นท์ผาชูบอกตรงว่าไม่ได้ต่างอะไรจากลานกางเต็นท์ดอยเสมอดาวเลยทุกคนก็สวยเหมือนกันนะครับสถานที่กันห่างกันประมาณแค่3 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับบรรยากาศตอนเช้านี่สวยมากๆเลยนะครับผมก็เป็นการสำหรับทุกคนที่อยากจะมาพักผ่อนแบบสงบๆนะที่ลานกางเต็นท์ผาชูได้เลยนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วล่ะครับผมทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันข้ามมาถึงวันที่ 5 แล้วทุกคนนะครับผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วได้แวะที่วัดถ้ำเชียร์ตะวันสวยมากๆเลยทุกคนโอเคนะครับหลังจากนี้นะครับทุกคนกลับบ้านพร้อมผมครับระยะทางเหมือนตอนที่เรามาเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าระยะทางจากตรงนี้ที่ผมอยู่จนถึงผมกลับบ้านเนี่ยผมเดินทางเป็นยังไงบ้างระยะทางเท่าไหร่เดี๋ยวผมเก็บภาพและผมจะมารวบรวมค่าใช้จ่ายให้ในคลิปต่อไปนี้นะครับผมโอเคทุกคนตามผมกลับบ้านดีกว่าครับเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับโอ้ยเหมือนตอนมาเลยทุกคนไปครับ ทุกคนผมก็มาถึงอุทยานแห่งชาติขุนสถานเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะทุกคนสุดยอดนะทางขึ้นมาจากดอยเสมอดาวมาถึงขุนสถานเนี่ยทางชันมากทุกคนแล้วก็แต่บรรยากาศดีมากๆอากาศเย็นมากๆทุกคนโอ้โหสุดๆถือว่าสุดมากนะทุกคนนะแต่ทริปนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วคิดถึงลูกคิดถึงภรรยาคิดถึงลูกสาวแล้วครับแล้วก็คิดถึงน้องแมวทั้งหลายแหล่ของผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ กันที่ปทุมธานีเลยบ้านผมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับผมเหนื่อยมากทุกคนกลับบ้านดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพอถึงบ้านผมจะถ่ายดีว่าระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่และเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจะเมเนจให้ตอนสุดท้ายนะทุกคนนะจำไม่ได้แล้วว่าเติมอะไรยังไงบ้างนะทุกคนโอเค ก็ทุกคนผมก็มาถึงหน้าอุทยานแห่งชาติขุนสถานแล้วนะทุกคนการที่จะขึ้นไปอุทยานก็คือขึ้นไปด้านบนนะแต่สำหรับใครที่ผ่านมาจะขออนุญาตปั๊มตราอุทยานก็ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะตรงนี้นะตรงเจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าปั๊มได้เลยทุกคนแล้วผมก็ถ่ายรูปตรงนี้นะครับก่อนกลับบรรยากาศตรงนี้สวยมากทุกคนให้ดูตรงนี้สวยจริงๆทุกคนเนี่ยตรงนี้สวยมากๆเลยทุกคนเนี่ยตรงนี้ครับบรรยากาศตรงนี้สวยมากนะผมได้เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ด้วยแล้วผมก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมว่าจะเดินทางนะครับผมด้วยถนนหมายเลข 216 นะจากอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะทุกคนแล้วก็มุ่งหน้านะครับผมมาที่ถนนหมายเลข 101 นะครับผมทุกคนครับเส้นทางนะครับผมที่จะเดินทางกลับนะผมบอกตรงว่าสวยมากๆคนเส้นทางนี้สวยมากนะแต่ว่าถนนก็ไม่ได้กว้างมากมายนะครับผมต้องขับระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศของการเดินทางกลับตรงนี้นะครับแล้วก็บรรยากาศของเส้นทางที่ผมเดินทางกลับนั้นสวยมากทุกคนผมพยายามเก็บให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับผมก็เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาก็บางอย่างก็อาจจะต้องตัดบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวชมเส้นทางการเดินทางของผมเลยนะครับทุกคนสวยจริงนะครับผมไปครับ เราก็จะมาจะอยู่ที่ถนนหมายเลข101ทุกคนนะครับเราจะไม่ได้เข้าไปตัวจังหวัดน่านนะครับทุกคนเพื่อจะออกกลับกรุงเทพหรือออกกลับปทุมธานีบ้านผมนะผมมามุ่งหน้าไปที่ถนนหมายเลข101เพื่อจะเดินทางกลับเลยทุกคนนะครับผมระยะทางอีกประมาณ 500 กว่ากิโลทุกคนโอ้โหโอเคเดี๋ยวเดินทางพร้อมผมกลับบ้านกันดีกว่านะครับผมก็ได้เก็บข้อมูลและค่าใช้จ่ายระหว่างการเดินทางให้ทุกคนได้ทราบมาเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านพร้อมผมเลยนะครับผมทุกคนโหดมากนะครับเดี๋ยวเดินทางพร้อมผมเลยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในบัตเจ็ตต่างๆเนี่ยตอนท้ายนะผมจะบรรยายให้ฟังผมบอกตรงว่าผมจำไม่ได้นะทุกคนไปครับเดินทางกลับบ้านพร้อมผมดีกว่าครับทุกคน ก็ทุกคนลงมาจากอุทยานแห่งชาติขุนสถานก็เติมน้ำมันที่ร้องกวางไปอีก200 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดูซิว่าเราจะต้องเติมน้ำมันอีกกี่บาทกว่าจะถึงปทุมธานีบ้านเรานะครับไปครับผม ไปกันต่อ ก็ทุกคนเดี๋ยวเราพักกินข้าวก่อนผมพักกินข้าวที่ ร้องกวางนะครับผมก่อนที่จะเดินทางต่อเติมน้ำมันเรียบร้อย200 บาทแล้วเดี๋ยวพักกินข้าวกันอีกแป๊บหนึ่งทุกคนนะไปครับ นี่ก็หมดไปอีก60 บาทครับค่าข้าวนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เราเติมน้ำมันไป200แล้วนะอันนี้ก็อีก60ไป260ครับทุกคนไปเดี๋ยวเดินทางกันต่ออีกยาวไกลอีก8 ชั่วโมงเราจะถึงบ้านแล้วครับผม ไปครับไปต่อ ทุกคนครับหลังจากที่ผมทานข้าวอิ่มแล้วนะทุกคนนะผมก็เริ่มสตาร์ทน่ะ ที่อำเภอร้องกวางนะทุกคนก็คือเราอ่ะ มีความรู้สึกว่า มันน้อยไปนะเวลาที่เราพักผ่อนนะทุกคนนะมันถึงจะต้องเวลาที่มันจะต้องกลับแล้วหรอนะครับผมแต่ว่านะครับผมทุกอย่างนะครับผมมันมีการเริ่มต้นแล้วมันก็จะมีจุดสิ้นสุดแล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เป็นการวนลูปอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะครับผม ก็นะครับผมเดินทางออกจากตรงนั้นนะประมาณเที่ยงๆนะทุกคนนะมุ่งหน้าถนนหมายเลข11นะครับผมเพื่อที่จะ วิ่งไปทางเส้นทางนะครับผมแพร่นะครับผมอุตรดิตถ์พิษณุโลกครับผมนะเพื่อมุ่งหน้ากลับไปทางบ้านเรา ก็คือ รังสิตคลอง3นั่นเองนะครับผมระยะทางกว่า500กว่ากิโลทุกคนนะครับผมถามว่าท้อไหมรู้สึกว่ามันนะครับขากลับเนี่ยมันดูเหมือนใกล้กว่านะทุกคนนะแล้ววันบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นนะครับตอนที่เรามาเนี่ยพอเรามาตอนที่น่านเนี่ยเวลากลางคืนนะทุกคนเราไม่ได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าแบบนี้นะทุกคนนะก็ยังมีความรู้สึกว่า เราค่อยๆไปนะครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเองก็ขับไม่ได้เร็วนะครับผมพยายามขับไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศเก็บความสวยงามของข้างทางตรงบริเวณ ที่เมืองแพร่เนี่ยนะครับผมที่นี่ก็สวยนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆนะทุกคนตรงคือว่ายังไงก็เหนื่อยตรงไหนเดี๋ยวเราจะพักตรงนั้นนะครับผมตอนนี้คือด้วยความรู้สึกว่าเนี่ยเรามาไกลแล้วเรารู้สึกว่าเราจะขับยังไงเรามีความรู้สึกว่าเรามีทักษะในการที่จะขับระยะไกลแล้วว่าจะต้องเบรกตอนไหนจะหยุดตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านพร้อมผมดีกว่าจะแวะตรงไหนได้เติมน้ำมันเท่าไหร่กินอะไรยังไงค่าใช้จ่ายยังไงบ้างเดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไปครับเดินทางกันครับ ทุกคนครับก็มันเหลือ3ขีดนะก็น้ำมันเหลือ3ขีดเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเติมไปอีก100บาทนะครับผมทุกคนเพราะคือ3ขีดเนี่ยผมจะไม่อยู่ประมาณนี้เราจะต้องเติมเข้าไปนะครับผมเติมประมาณ100บาททุกคนแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับอ่ะเดินเมื่อกี้ผมซื้อสปอนเซอร์ไป12บาทนะครับมันไม่มีแซนด์วิชผมก็เลยกินแค่สปอนเซอร์พอแล้วก็ติดเติมน้ำมัน95อีก100บาทครับผมก่อนที่จะกลับบ้านครับไปครับ ทุกคนครับผมก็เดินทางมาสักระยะหนึ่งนะทุกคนนะอากาศมันเริ่มเย็นลงนะครับทุกคนความเหนื่อยล้ามันเข้ามานะครับผมมันทำให้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเพลียแล้วทุกคนนะครับผมแต่ด้วยความที่เราอยากจะกลับบ้านไปให้เร็วที่สุดนะครับผมอยากจะถึงบ้านให้เร็วที่สุดทุกคนใช่ไหมในความคิดตอนนั้นนะคืออยากจะกลับไปนอนที่บ้านอาบน้ำนอนดูทีวีทานอะไรเย็นๆนอนพักผ่อนนะทุกคนแต่ว่านะครับผมเราตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วผมบอกตรงว่าจุดมุ่งหมายมันคือสิ่งสำคัญครับผมตั้งเป้าตั้งใจอดทนครับผมค่อยๆนะครับค่อยๆก้าวค่อยๆขยับทีละนิดนะครับผมแต่เนี้ยผมความเหนื่อยล้าที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยผมอยากพักมากเลยถามว่า <laughs> ทำไมต้องมาขนาดนั้นเราตั้งใจแล้วทุกคนนะครับผมสิ่งเดียวที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือเรื่องของเราตั้งใจแล้วก็ไปให้ถึงให้ได้นะครับผมถึงแม้มันจะช้าถึงแม้เราจะหยุดบ่อยก็ตามเถอะแต่อย่างน้อยผมเชื่อว่านะกำลังใจนะสำคัญที่สุดระหว่างทางที่ผมกลับนะผมก็โทรคุยกับครอบครัวตลอดนะครับผมทำให้รู้สึกว่ามีแรงขึ้นมาหน่อยนึงทุกคนนะครับโอเคนะครับเส้นทางยังยาวไกลเริ่มเย็นแล้วทุกคนทำให้ผมรู้สึกเพลียแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางมากับผมและทั้งหมดเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างในการเดินทางครั้งนี้นะทุกคนนะโหเหนื่อยมากแล้วก็เพลียมากทุกคนปั๊บเดี๋ยวเราพักอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ค่อยเดินทางกลับอีกครับทุกคนนะครับ คนครับก็เดี๋ยวกินข้าวครับผมก็คือมาแวะที่พิจิตรนะ ยังใกล้ๆจะถึงนครสวรรค์แล้วทุกคนก็หมดค่าข้าวไปอีก74บาททุกคนนะครับเข้ามาเซเว่นอาศัยเซเว่นวันนี้อยากกินกะเพราไม่มีร้านค้าทำไมไม่เข้าใจตอนแวะไม่มีร้านค้าขายกะเพรานะ ก็มีทั้งหมด74บาททุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเติมน้ำมันอีก100เป็นทั้งหมดยอดทั้งหมด174บาทเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับแล้วจะเดินทางกันต่อนะครับทั้งหมดก็ใช้จ่ายไปอีก174บาทนะครับ ก็ทุกคนนะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์ครับมีพี่ท่านหนึ่งนะแกผมก็นั่งทานข้าวอยู่ปกติแหละทุกคนแต่แกบอกว่าแกเดินมา แกอายุเกือบ60แล้วทุกคนนะครับผมพอแกเขาบอกว่าโหแกบอกแกอยากทำอย่างนี้นะแกอยากทำ touring แบบผมเนี่ยแหละนะครับผมยังมีโอกาสก็เลยซื้ออันนี้มาให้ทานกับแบบเพื่อบำรุงร่างกายให้มันสดชื่นในการขับรถจะกลับบ้านแกก็ไปทางเดียวกันนั่นแหละแกก็มาขอบคุณแกก็ซื้อให้แล้วก็ต้องขอบคุณแกมากขอบคุณพี่มากไม่ทราบชื่อพี่เขานะครับผมก็ถ้าพี่ดูคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อกินข้าวกินปลากินยาเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อเลยจ้ะ ก็ทุกคนก็เหลือระยะทางอีก100กว่าโลครับทุกคนก็จะถึงบ้านแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือโอ้ง่วงมากเลยประมาณตอนนี้ประมาณสัก3 ทุ่มกว่าแล้วก็เลยซื้อกาแฟมา1กระป๋องครับ22 บาทครับ โอเคเดี๋ยวเราไปบวกค่าใช้จ่ายกันอีกทีนะไม่ไหวตอนนี้คือ อยากจะนั่งสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วก็เดี๋ยว เดินทางต่ออีก100กว่าโลชั่วโมงกว่าทุกคนโอ้โหสุดยอดมากนะมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยใกล้จะถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวก่อนเราจะกลับบ้านนะทุกคนอีก100กว่าโลทุกคนนะครับผมอาจจะต้องเติมน้ำมันสัก100นะครับเพราะว่าให้แน่นอนให้มันเต็มถังไว้ก่อนเราจะได้อุ่นใจนะทุกคนนะโอ้โหเหนื่อยมากดูสภาพ ดูสภาพคนขับดูสภาพเจ้ามันนี่ผมนะทุกคน น่าสงสารลูกชายมากเลยครับทุกคน โอ้โหลุยมาเต็มเหนียวเลย สุดยอดเนาะขึ้นเขาได้กลิ่นคลัตช์ไหม้ด้วยโอเคทุกคน สุดยอดมากเลยไงเดี๋ยวรวบรวมเอาความสนุกสนานแล้วก็มาติดตามกันในคลิปดูแล้วกันนะครับ เหนื่อยมากครับผม1,000 กว่าโลแล้วไม่น่าเชื่อเลยโอเคครับผม ก็ผมนั่งพักได้สักพักนะทุกคนแล้วผมก็ออกเดินทางนะครับผมแล้วก็เติมน้ำมันนะครับผมก่อนที่ผมจะเดินทางกลับนะเหลืออีกประมาณ100กว่าโลเองทุกคนก็เลยอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วผมมองตรงว่าผมก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยทุกคนแต่ว่า มันมีจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราจะกลับไปถึงบ้านให้ได้นะครับผมยังไงก็ต้องกลับไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยและก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมในทริปนี้มีอะไรให้เราประทับใจมากมายเลยทุกคนนะครับผมและผมก็รู้สึกว่าผมทำสำเร็จทำตามความฝันของผมแล้วที่ผมอยากจะขับรถไปแบบเนี้ยนะครับผมทุกคนเราในวัยหนึ่งของผมนะที่ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่ครั้งที่จะมีโอกาสได้ทำแบบนี้นะครับผมสำหรับใครๆหลายๆคนก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ขอแค่มีความตั้งใจนะครับมีความมุ่งมั่นนะที่จะเดินทางไปแบบผมเนี่ยทุกคนนะครับโอเคครับผมอีกนิดเดียวนะเราจะถึงบ้านกันแล้วนะทุกคนนะโอ้ย สุดๆจริงๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปครับเดินทางกลับบ้านนะครับผมไปให้ปลอดภัยไปให้ถึงบ้านครับทุกคนนะตามผมไปเลยคนครับเดินทางมาทั้งหมด 1,710 กิโลเมตรทุกคนก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงคืน50ทุกคนนะครับผม ก็ทั้งหมด 1,710 กิโลเมตรทุกคนก็เดินทางออกจากนู่นประมาณ 10 โมงนะครับผมมาถึงบ้านเที่ยงคืน50ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่าเดี๋ยวยังไงเลือกสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับโอ้ยเหนื่อยมากทุกคนครับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับผม ก็ทุกคนนะครับผมมาถึงค่าใช้จ่ายนะครับทุกคนผมแบ่งเป็น3อย่างนะก็คือค่าน้ำมันนะครับผมค่าน้ำมันการเดินทางของผม5วันนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,478 บาทครับผม และส่วนที่2ผมเรียกเป็นค่าที่พักนะครับผมก็คือเลยจ่ายค่าที่พักนะครับผมค่าที่พักรวมเบ็ดเสร็จทั้งที่ที่ผมจ่ายไปคือ 1,145 บาทครับและในส่วนค่าที่3นะผมขออนุญาตเป็นค่าอาหารครับผมก็คือค่าของกินของผมแหละ ยอดค่าของกินอยู่ที่ประมาณ 1,341 บาททุกคนนะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะทุกคนนะครับผม 3,964 บาทประมาณนี้นะทุกคนนะผมบวกส่วนอื่นเข้าไปแล้วนะทุกคนนะโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับผมตั้ง budget ไว้ไม่เกิน 4,000 บาททุกคนแต่สำหรับใครที่อยากจะมานะครับก็ลอง make budget ก็คือผมเองนะไม่ได้กินแบบว่าไม่ได้กินอะไรมากมายคือเรากินปกตินะครับผมแล้วก็พักห้องพักด้วยนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พักห้องพักเนี่ยนะทุกคนนะผมว่านะมันจะ drop ลงมาประมาณกว่านี้อีกนึงผมบวกค่าใช้จ่ายที่มันเกินกว่านี้นะครับผมเรียกว่าค่าเฉลี่ยนะครับบวกไปอีกประมาณ200สำหรับ ADV 160 cc ของผมนะอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 40-41 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมด้วยความเร็วประมาณ 90-100 ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะทุกคนแล้วก็ผมแบกน้ำหนักนิดหน่อยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดมากๆเลยเราตั้ง budget ไว้ที่ 4,000 ก็ถือประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวกลับบ้านกับพร้อมผมดีกว่าทุกคนเหนื่อยมากแล้วทุกคนครับไปครับ แล้วก็นะครับทริปนี้นะครับผมได้อะไรค่อนข้างเยอะมากนะครับ1อันดับแรกก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับผมนะครับในการเดินทางเนี่ยไกลมากๆเลยทุกคนนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าผมต้องไปให้ถึงนะทุกคน2นะเป็นเรื่องของการขับขี่ทางระยะไกลนะว่าเราต้องมีเทคนิคในการขับยังไงเนี่ยผมทราบแล้วล่ะครับผมแล้วก็4นะครับผมได้เจอสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับบรรยากาศดีตามความฝันเราที่เคยตั้งใจไว้นะทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปต่อไปผมจะไปที่ไหนทุกคนติดตามผมไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปหลายๆคลิปนะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับผมนะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะอย่าลืมติดตามต่อไปนะทุกคนนะครับจะไปที่ไหนตามผมไปเลยครับกับTYTหนีเที่ยวนะครับผมขอบคุณมากเลย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับTYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้ติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ